อันนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์กันแนะนำตัวหน่อย
ผมธินกรครับเป็น senior rigger
กี่ปีละ
3 ปีครับ
3 ปี
ยังไม่ถึง
เมื่อวานก็ว่าหาก่อนหน้านั้นล่ะ ก่อนหน้านั้นล่ะ
ก่อนหน้านั้นก็เป็น rigger ครับ
เป็น rigger กี่ปีละ
ตัดยางอยู่ว่า1 ปีครับ
1 ปีเฮ้ยทำไมมันไวจังวะ อาจารย์เป็นกี่ปีแล้ว
เส้นจังใช้เส้นมา
1 ปีแล้วเป็น senior เลยอ่ะ
ครับ
นี่เด็กนายครับเด็กนาย
ให้ประสบ
เด็กนาย
การผมมาเยอะ
เด็กนายครับเด็กนาย
แล้วก่อนหน้าที่จะมาอยู่เอ็กเบิร์ดอยู่ไหน
อยู่ เรียนครับ
ที่ไหน
ระยอง
อยู่จังหวัด
ระยองนี่
อยู่ห้องเดียวแกเนี่ย
ฮะ CTCI
ครับ5 ปี
ไม่รู้จักผมเหรอ
รู้จักครับ
ผมสร้างอยู่บางจากอ่ะทีนี้เป็น senior แล้วใช่ไหม ศัพท์นั่งร้านนี้พอจะรู้หมดแล้วใช่ไหม
น่าจะลืมแล้วครับ
คำนิยามของนั่งร้าน tower เนี่ย เฮ้ยเป็น senior ต้องรู้ดิ ทีเนี้ยฟัง senior นะ
บางนะ
ว่าเป็น senior ว่า senior เนี่ยเซ็น tag นั่งร้านเขียนน้องนั่งร้านทีนี้ให้ senior ไล่คำนิยามของนั่งร้าน tower ให้หน่อย
เอาหมดเลย
เอาหมดเลย ไล่แต่ตัวบนลงมาตัวล่างเลย
ภาษาไทยชี้อะไร
ไปชี้เลยไปชี้เลยภาษาไทยอะไร
อ่านภาษาอังกฤษตามเลย
ชี้นิ้วเลยไปเดินไปชี้ที่บอร์ดเลย
ไล่
นี่มี8นิ้วครับที่บ่ได้
ทีนี้
ซอยกันซอยกัน
มาดูระดับ senior เนี่ย ฟังเงียบ
อันนี้บอกว่า
ตัวบนสุด
อันนี้เป็นการเร็วตรงนี้ อันนี้การเร็ว
อะไรการเร็วตัวไหน
ตัวล่าง
ตัวล่าง
อันนี้เป็นบันได ตัวบอร์ด
ไล่ต่อไป
decking board
ไล่เอาเลยเนาะ
พื้นที่ทำงาน
ไล่ไปตามลูกศร
อันนี้เป็น ฟอร์มมีบอร์ด
ไล่ตามลูกศรทีละหน้า
ชั้นอ่ะ decking board กัน
อันนี้นะฟอร์มชั้นของร้าน
ต่อไป
ก็ใส่ระวัง
อันนี้ ไล่จากบนลงมา
ไล่จาก
ให้เด็กใช้คำว่าเด็ก
ซึ่งเรียกคำยัน
คำยัน
เด็ก
ดูตามลูกศรเนี่ยชี้ตามลูกศรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกเสา standard
เสา standard
transom
Transom
แล้วก็ back plate ครับ
ตัวไหนคือ back plate
ตีนนี่ครับ
ไม้ล้อเลย
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
อันนี้ deck guard ไม้ เพื่อรองรับของ
รองรับน้ำหนัก ให้น้ำหนักกระจาย
กระจาย
รองรับ
กระจายน้ำหนัก
ตีนเป็ดครับ back plate อันนี้เพื่อกระจายน้ำหนัก
กระจายน้ำหนักฮะ
อันนี้
บันไดเบเซอร์เบซิ่ง
บันได บันได
เบเซอร์เบซิ่ง
บันได
นี่ยังวะ
คำยันเจอ
เบเซอร์
โอ้แผ่แสง
ไปเสียไปเสีย
เออ
แสงแสง
เจเบ
ตัว
ยึดบันไดอ่ะ
ตัวยึดบันไดบันไดอ่ะ
ตัว ใส่บันไดครับ
อะไรคือตัวใส่บันได
เจอตัวนี้เจออันนี้วาดไว้อย่าง
อ๋อโทษทีลูกศรชี้ผิด ลูกศรมันจะชี้ใส่ bracing ตัวเนี้ย แต่มันดันขึ้นมาไม่ถึง
ผมคิดเรื่องอาจารย์ผิดแล้ว
เอา
ลูกศรผิด
ลูกศรผิด
ครับก็ทางร้านก็มีประมาณนี้ครับ
นะครับประมาณนี้
บันไดบันได
บันไดอะไร
หัวจุกหัวจุกมา
มาจุกมันไม่มี
ไม่มีนะ
อ่ะก็ถือว่าโอเคนะพออ่านเรื่องนะโอเคขอบคุณมากครับ